เป็น the best of the best ของ the best อีกทีหนึ่งขายดีมากยอดขายอันดับหนึ่งในวัตสันเลยนะครับ วันนี้น้องฉัตรมีโทนการแต่งหน้าผ่านหน้ากากอนามัยยังไงให้ออกมาสวยนะครับ เราจะเริ่มกันที่แต่งตาก่อน วันนี้น้องฉัตรเลือกใช้ Eye Grit and Glow นี้ที่น้องฉัตรจะใช้นะครับ นั่นก็คือสี Rose Gold แล้วก็สี Cherry Gold นะครับ สีแรกเนี่ย Rose Gold เนี่ยเราจะทาไปที่เปลือกตาทาแปรง blend เป็นการแต่งหน้าสวยทะลุหน้ากากอนามัยนะฮะ อันที่ 2 เป็นสี Cherry Glow ลงช่วงจากหางตาเข้ามาตรงกลางตา แล้วก็ใช้แปรง blend เหมือนเดิม อ่ะ ลืมตา แค่นี้คือเป็น item ที่สาวๆ ทุกคนต้องมี ต่อมาเราจะใช้ Eyeshadow Stick น้องฉัตรเลือกใช้สี Copper Crown สีออกน้ำตาลทองทองๆเหมาะกับคนที่แต่งตาแล้ว ตาดูไม่โทรม อ่ะ สวยแล้วเห็นไหม ต่อมา Elegant Gold เป็นสีที่ยอดนิยมตรงที่ว่าทาแล้วเนี่ยจะดูมีมิติของสี ลงช่วงหางตาอีกทีหนึ่งทับลงไป ค่อยๆใช้นิ้วเกลี่ย อ่ะ ต่อมาน้องฉัตรใช้ palette ตัว shading นะครับ สีแรกคือสีไฮไลท์สีขาว สีที่2นะครับ เป็นสี blend สีตานะฮะ ค่อยๆ blend อ่ะ โอเค หลังจากนั้นเราจะมาดัดขนตากัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และเราก็จะมาปัดขนตาด้วยมาสคาร่า Browit the best of the best วิธีการปัดขนตาให้เราขยี้ที่โคนขนตา อ่ะ ให้ดูขนตาข้างที่ปัด และที่สำคัญมาสคาร่าเรียงเส้นด้วย ความพิเศษของเขามากกว่านั้นคือมีหัวแปรงสองหัว อีกหัวนึงเป็นหัวอันเล็ก เราจะปัดขนตาล่าง และตัวต่อมาเป็น the best of the best ของ the best อีกทีหนึ่งเป็นอายไลเนอร์ที่ได้รับรางวัลการันตีจากทางวัตสันนะคะว่าเป็นอายไลเนอร์ที่ขายดีมากยอดขายอันดับหนึ่งในวัตสันเลยนะครับ ตัวนี้มีด้วยกัน 2 หัว ฝั่งหนึ่งของเขาจะเป็นหัวเหมือนเมจิกปากกา อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเขียนขอบตาสีน้ำตาลเข้มเนื้อดำสนิทที่สำคัญพอเรา warm แค่เนี้ยแค่เรากดนิดเดียวเองนะ ให้หมึกมันออกมา warm แค่เนี้ยก็จะเขียนลื่นและเขียนง่ายมาก คือน้ำหมึกมันดีมาก คือไม่อยากจะอธิบายว่ามันดียังไงอยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะฮะ ต่อไปเราจะใช้แบบดินสอแบบแท่งเขียนเส้น liner ให้ดูฟุ้งขึ้นนิดนึง ข้างที่เราแต่งตาแล้วกับข้างที่ไม่ได้แต่ง ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาตัวนี้เป็นปัดคิ้ว แปรงหัวมนแบบนี้ เราก็จะใช้ดินสอ Slim Brow ค่อยๆ เกลี่ยช่วงท้องคิ้วเราใช้แปรงตัดตรงแบบนี้ค่อยๆไล่แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้แปรง blend ตัวนี้ค่อยๆ blend ใช้มาสคาร่าหัวเล็กปัดให้เส้นขนคิ้วตั้งได้ ให้ดูคิ้วข้างที่เขียนและไม่เขียน